ฉันต้องกลายเป็นแชมป์โลก และฉันจะซื้อรถให้นายด้วย แล้วก็ไม่ชื่อหลังจากแมตช์นั้นว่าดองซุนรูปหล่อ
ตื่นได้แล้วถึงเธอจะเป็นคนชอบพูดมากก็ควรจะพูดเรื่องที่มันเป็นไปได้หน่อยเลิกชกมวยเป็นพ่อแม่งั้นเหรอไม่มีฝีมือเองมากกว่า
ปากเลยเนี่ยช่างนะยังไงสังเวียนชกก็อยู่ในหัวใจของผมเสมอแหละโดโก
ฮะ
นายเข้าใจที่ฉันพูดใช่หรือเปล่า
ฮะ
เออโค้ชครับ
อืม
ที่โรงพยาบาลมีผู้หญิงบ้าอยู่คนหนึ่งโวยวายว่าจะฆ่าตัวตายแล้วหมอนี่ก็จับแขนเธอไว้แล้วก็พูดอะไรกับเธอก็ไม่รู้ครับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็อึ้งกิมกี่ไปเลยอย่างกับโดนฮุกซ้ายเข้าไปยังไงอย่างนั้นเลยครับโอ้โหมันเจ๋งไปเลยนะครับ
อืม อืม อืม
เออโทโกนายพูดอะไรกับเธอหืมอ้าว นี่เจ๊ เจ๊จ๋าเหล้าหมดแล้วโถยขาดช่วงหมดไม่ใจเลยเจ๊
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
โดกู เพราะผู้ชายคนนั้นใช่ไหม เพื่อนของที่ตายไปเนี่ย ทำแบบนั้นเพราะเขาใช่ไหม
ผมแค่ ไม่อยากเห็นใครต้องมาตายต่อหน้าผมอีกนะครับ ไม่อยากเห็นอีกแล้ว
ฉันยังจำมันได้นะ วันที่สิบสี่พฤศจิกายน เป็นวันที่คิมดกกูตาย ฉันเป็นคนตั้งชื่อดกกูให้เธอเอง แต่วง
อย่าเรียกผมด้วยชื่อนั้นเลยครับ มันแปลกไปสำหรับผมแล้ว
กลับมาในที่ของเธอซะเถอะ กลับไป มหาวิทยาลัย เริ่มต้นเรียนอีกครั้ง อย่าใช้ชีวิตแบบนี้อีกเลย
โค้ชรู้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าจองเกลยังมีชีวิตอยู่ เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ยังยิ้มหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมพอใจกับชีวิตในตอนนี้ครับ ถ้าผมใช้ชีวิตแบบนี้ คงรู้สึกผิดต่อจองกิวน้อยลง
ฉลองที่ออกจากโรงพยาบาลอ่ะโค้ชดื่ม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 โค้ชเลี้ยงดื่มดื่มดื่มเลยเต็มที่
เอออ่ะ
แทวง
จองกิว จองกิว
แสดงละครเหรอ
คนอื่นอาจจะตกใจก็จริงนะแต่ทำอย่างนั้นนะขู่พ่อไม่ได้ผลหรอก
ใช่สิพ่อถูกเสมอหนูไม่ชอบเล่นละครหนูจะอยากตายไปทำไมฮะ หนูจะไม่ตายหรอกจนกว่าพ่อจะอนุญาตให้หนูตายนั่นแหละ หนูจะอยู่กวนใจพ่อไปเรื่อยๆแบบนี้จะทำไมฮะ
พ่อเหนื่อยที่จะพูดกับลูกเต็มทีแล้วนะ มีนัดดูตัววันพรุ่งนี้นะ
อะไรนะคะ
เขาจบจากโรงเรียนแพทย์ที่ดีที่สุดนะ ไม่รวยเท่าไหร่แต่ว่าชาติตระกูลดีพอนัดดูตัวไว้แสดงให้ดีก็แล้วกันนะ
พ่อคะ คุณเป็นหมอน่าจะรู้ดีนะ เรื่องโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงน่ะ
เออโบราจ้ะ ไว้ค่อยคุยเรื่องนั้นกันทีหลังก็ได้นะ
ก็บอกว่าฉันน่าจะอยู่ได้ไม่เกินยี่สิบปีแต่ตอนนี้ฉันอายุยี่สิบสองแล้วคงอยู่ได้อีกนาน ฉันน่าตายยากกว่าที่คุณคิดนะ อย่างที่คุณรู้นั่นแหละโรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายได้ ฉันต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆบางครั้งหนังตาฉันตกน่าเกลียดที่สุดเลยล่ะ คุณรู้ใช่ไหมคะอาการหนังตาตกน่ะ
เออ แต่ถ้าคุณแต่งงานกับหนูโบราคุณจะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลย ได้รับช่วงกิจการบริษัทแดวอนต่อบริหารจัดการการหมุนเงินของห้างสรรพสินค้าและยังวางแผนขยายโรงแรมอีกด้วย
ฟังดูดีจังเลยอ่ะ คุณคงไม่รู้ว่าพ่อของฉันเริ่มมีหนี้หนี้ที่ยืมมาจากพวกมาเฟียแล้วก็เงินที่ซักฟอกนั่นน่ะทำให้พ่อฉันพิเศษไม่เหมือนใคร คุณดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ชอบคนจนๆแล้วยังจะอยากแต่งงานกับฉันอีกไหมคะ ฉันอยากบอกแค่นี้แหละขอตัวนะ
น่าสนใจจริงๆล่ะ
นี่เป็นยังไงคะ
นี่ค่ะสวยไหมคะ คุณชอบนี่ไหมคะเราเป็นเจ้าเดียวที่นำเข้าเลยนะคะ ตัวนี้มาจากอิตาลีค่ะ มันเหมาะกับคุณมากเลยนะคะ ตัวนี้สีสว่างหน่อย สนใจสักชุดไหมคะ ตัวนี้ล่ะคะเป็นไงคะ
ยินดีต้อนรับครับ อืม
เนี่ยนายไม่ทำงานหนักไปหน่อยเหรอเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
อย่าห่วงนะฉันน่ะแข็งแรงจะตายไปดูนี่ดูนี่ชุบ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 แล้วมาอีกนะครับฉันสบายดีนะน่าจะไปได้แล้วไป
ก็ได้เออนี่ นี่ อันนี้ไป
อืม นี่อะไรอ่ะ
ก็นายเพิ่งเอาเงินประกันทั้งหมดให้แม่ไปเนี่ย เอาไว้ซื้อยาบำรุงซะบ้างนะ
นายไม่ต้องให้เงินฉันก็ได้นะ
อืมฉันไปก่อนนะ
เออโดโก <laughs> ขอบใจมากเลยเพื่อน เออเดี๋ยวไปสายนะรีบไปฮะ
เอาได้
เดี๋ยวเจอกันเออ
แล้วเจอกัน
เฮ้ยนั่นเพื่อนเธอเหรอเขาหล่อจังเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะหล่อเลยแถมยังแต่งงานแล้วด้วยโถ่
อื ม
อด ยินดีต้อนรับครับ
เฮ้ หน่อย อืม
คุณผู้หญิงมีรสนิยมจริงๆเลยนะครับที่เป็นคู่สุดท้ายแล้วครับแต่มันจะต้องพอดีแน่ๆเลยครับคุณผู้หญิงครับ ลองสวมดูนะครับ
นี่นายกำลังทำอะไรอ่ะ
โอ้ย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 เออ คุณผู้หญิง
เฮ้เฮ้ชุกชิกเป็นไงบ้าง
ฉันแค่จะสวมรองเท้าให้กับผู้หญิงคนนี้มันก็เท่านั้นเองอะ
นายจับข้อเท้าของฉันใช่ไหมฮะ กล้าดียังไงมาจับข้อเท้าฉันอะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เออ เฮ้ยคุณ
ฉันระเบิดเต็มทนละ ฉันจะต้องคุยกับผู้จัดการให้ไล่นายออกซะ
เออเออคุณผู้หญิงครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับคุณผู้หญิงครับโอ้โอ้ย
นี่ออกไป
เดี๋ยว
ปล่อยฉันนะ
เขาขอโทษคุณแล้วจะไม่รับคำขอโทษเขาเหรอ
ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
มีปัญหาอะไร
ผู้จัดการครับคือว่าผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจที่ผมไปจับข้อเท้าเธอเข้าให้นะครับเธอก็เลยโมโหใหญ่เลย
โอ้ โอ้ เออคุณหนูครับ
เออ เออคุณหนูเหรอ
เออ อืมแก
คราวหลังก็ดูแลพนักงานของคุณให้ดีด้วย เข้าใจนะ
เออครับเออ ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆครับอ๋อ
นายเนี่ย นายคือผู้ชายจอมแสที่โรงพยาบาลใช่ไหม ถ้าไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าเข้ามายุ่ง เข้าใจไหม
ไปดูตามาตาเรือเลยแล้วดูสาวท่านประธานนะ หลังเลิกงานนะมาหาฉันด้วย
เฮ้ยไม่รู้นี่ว่า มันเขียนไว้บนหน้าผากได้ไงว่าเป็นลูกสาวท่านประธานน่ะฉันจะไปจำเธอได้ยังไงกันเล่าเนี่ยโดกู เธอเป็นคนที่พูดว่าจะฆ่าตัวตายที่โรงพยาบาลใช่หรือเปล่าฮะ แล้วทำไมวันนี้ดูไม่เหมือนตอนนั้นเลยอะฮะ
ขอโทษด้วยนะชูชิก เพราะฉันคนเดียวมาถึงได้เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรหรอกฉันชอยชุงชิกนะเว้ยไม่โดนไล่ออกง่ายๆหรอกนะไม่ต้องห่วง อืม ฉันโดนไล่ออกว่ะ
ทำไม เพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ความโมโหของเธอน่ะไม่ตลกเลยนะ เขาบอกว่ามีพนักงานตั้งเยอะที่ถูกไล่ออกเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ แล้วฉันจะบอกแม่ว่ายังไงล่ะทีนี้ นี่โดกูจะไปไหนอ่ะฮะ
เป็นเพราะฉันเองเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการให้ไม่ต้องห่วงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโดกูโดกูฉันบอกไม่เป็นไรไงโดกูไม่เป็นไรนะ
พี่จะไปไหนอะฮะ พี่ โถ่เอ้ยอุตส่าห์ซื้อไก่มาเนี่ย
ซึงรี